เราอยู่กับช่องจิโต้แชนแนลนะครับ วันนี้ผมจะมากินหมึกกรุบสีแดง มีสีส้มอยู่นะครับ แป๊บนึง ผมแกะแป๊บ รูปร่างเป็นแบบนี้นะ เราจะมาแดกกันนะ สวรรค์ ต้องไปลองนะครับ ที่ประเทศลาวก็มี ต้องไปลองแล้ว สิ่งต่อไปเราจะมารีวิวช็อกโกแลตของอเมริกานะครับ เฮ้ย ทุกคน ของอเมริกานะ ผมกินไปแล้ว เราจะไม่กินโชว์นะครับ บ๊ายบาย